เอ๋นอนตรงนี้ตั้งแต่ตอนไหน
ตื่นแล้วรอนอนสบายไหม
สบายเอ้ย มาตอนไหน
นานแล้ว
อ้อ
ป้าป้ามามา
ถ้าใครมาม้าไม่มีนะ
ก็ป้าป้าไง ก็ป้าป้าไม่ยอมหามามาให้ พวกหนูเลยเปลี่ยนป้าป้าเป็นมามา ส่วนป้าป้าก็เป็นไซมอนแทน แต่พี่พวกเราก็ไม่ควรไปรบกวนป้าป้ากับมามาที่กำลังนอนกอดกันอยู่นะพี่ นั้นพวกเราไปกันดีกว่า
แม่รู้สึกดีใจจังได้เป็นพ่อให้เด็ก
ถ้าหมายความว่า
ก็หมายความว่าผมได้เป็นพ่อให้เด็กแล้วไง คนดอหน้าแดงเลย
ไอ้บ้าพอเถอะ
ครับที่รัก
เอ๊ะ คนนั้นคุ้นต่อจัง เดี๋ยวนะ พี่โรสนินั้นฉันเข้าไปหาเขาดีกว่า นายโรสอ
สวัสดี
นายอาจจะไม่รู้จักฉัน เพราะงั้นฉันขอแนะนำตัวก่อน ฉันชื่อนิวเป็นน้องสาวของพี่บริง
ปอว่าแต่ใครคือบริง
เดี๋ยวว่าไม่รู้จักพี่สาวฉันจริงดิ หรือนายจำไม่ได้
ไม่จำไม่ได้
วงเล็บเปิดหรือว่าตั้งแต่เลิกพี่สาวฉันหรือก็แกล้งทำเป็นจำไม่ได้ วงเล็บปิด เอาเป็นว่าสักเถอะว่าแต่นายไปไหนไหม
ว่าจะเดินกลับไปห้องเรียนนะ
ให้ฉันเดินเป็นเพื่อนไหม
ก็ได้
ว่าแต่นายอยู่ห้องไหน ฉันอยู่ห้อง1 ใน 2
ฉันอยู่ห้องเศษ2ส่วน3ยืนทำอะไรกัน แล้วเห็นยืนทำอะไร ยืนเออ ห้องมึงสิ
ช่างเถอะกูมีเรื่องจะคุยกับมึง
เรื่องไร ไม่คุย
ทำใจพี่วิน
กูคิดไปเองหรือมันปัญญาอ่อน
ไม่ใช่แค่ปัญญาอ่อนแต่ไม่เต็มด้วย หน้าก็ขี้เก๊กแต่สติไม่เต็ม 100%
พอเถอะมึง
วางกูไอแก่สาวไม่เอา
มึงทำเหี้ยอะไรลงไป
มึงจะต้องคุยกันกูก่อน
ยอมก็ได้จะคุยอะไร
เรื่องเพื่อนกูนะ
ไอ้บักหัวทองอะนะ
ใช่กูจะขอโทษแทนมัน ถึงกูจะเป็นเพื่อนมันแต่กูก็ไม่เคยรู้กับมันหรอกนะ
เชื่อได้อะเปล่า
เชื่อได้สิ
เอาอะไรมามั่นใจ
เออไม่รู้แต่ขอโทษไว้ก่อน
สรุปมีเรื่องจะคุยแค่นี้ใช่ไหม
ก็ตามนั้นแหละ
ปกตินิสัยมันเป็นแบบนี้ใช่ไหม
ไอ้แก่นั้นแม่งโยนสกูเจ็บไอเวน
แล้วเป็นอะไรไหม
ไม่จ้า ไม่เหลือจ้า
ฉันต้องพาเธอไปห้องพยาบาลใช่ไหม
ตัดมาตอนช่วงหลังเลิกเรียน
นิโรสกลับบ้านกัน
โอเค อุ้ยไอเหี้ยพ่อมึง ขอโทษ มีอะไรเปล่า
มีสิ
พี่ได้ยินเสียงใช่ไหม ได้ยินแต่พี่จะไม่ไป พี่จะปล่อยให้พวกเราเล่นเกมไป